ซื้อคฤหาสน์ แปดสิบ ล้าน บนทำเลปิ่นเกล้าได้อะไรบ้าง คฤหาสน์หลังนี้มีขนาดพื้นที่ใช้สอยถึง เจ็ดร้อยห้าสิบ ตารางเมตร และขนาดที่ดินเนี่ยกว่าครึ่งไร่เลยครับ ตัวอาคารต้องบอกว่ามีความโดดเด่นในสถาปัตยกรรมสไตล์สแปนิชที่ดู timeless และ luxury มากๆครับ และนี่คือด้านในคฤหาสน์ แปดสิบ ล้าน โดยมีไฮไลท์คือสระว่ายน้ำขนาดใหญ่ที่ออกแบบให้อยู่บริเวณตรงกลางทำให้ห้องรับแขกบริเวณนี้มีบรรยากาศที่สวยมากๆ แล้วด้วยความที่พื้นที่กว้างมากเนี่ยเราก็เลยสามารถแบ่งพื้นที่ให้เป็นอีกโซนพักผ่อนของบ้านก็ได้ครับ แล้วอีกฝั่งหนึ่งของบ้านเนี่ยจะเป็นโซนรับประทานอาหารครับ ดูจากขนาดโต๊ะและจำนวนที่นั่งแล้วเนี่ยสามารถจัดปาร์ตี้ sit down dinner ได้สบายเลยครับ แต่เห็นโต๊ะใหญ่ขนาดนี้แล้วก็ยังใหญ่ไม่เท่ากับความกว้างของห้องนะครับ เขาก็เลยดีไซน์เป็น pantry บริเวณข้างโต๊ะรับประทานอาหารแบบนี้ไว้ แต่ห้องครัวจริง ๆ ของบ้านเนี่ยอยู่บริเวณนี้ครับที่เป็นครัวแบบปิดและมีโซน maid plaza อยู่ด้านหลังด้วยนะครับ นอกจากนี้ยังมีหนึ่งห้องนอนชั้นล่างที่รองรับไว้สำหรับผู้สูงอายุมาพร้อมกับห้องน้ำในตัวแล้วครับ ขึ้นมาที่ชั้น สอง ก็จะเจอกับ grand piano บริเวณริมหน้าต่างขนาดใหญ่ ที่สามารถ take view สระว่ายน้ำตรงกลางบ้านได้ แล้วความพิเศษเนี่ยคือเพดานบริเวณนี้สูงกว่าพื้นที่อื่นๆครับทำให้ดู grand กว่าปกติ นอกจากนี้ยังมีอีกหนึ่งพื้นที่อเนกประสงค์ที่ขนาดใหญ่มากๆ สามารถทำเป็นอีกหนึ่งมุมพักผ่อนของบ้านได้เลยครับ มาดู master bedroom ของบ้านกันครับ ที่แค่ทางเข้าเนี่ยก็รู้สึกแล้วว่าเข้าไปเนี่ยต้องเจอกับความอลังการแน่นอน แล้วก็เนี่ยแหละครับ ห้องกว้างมาก มีทั้งโซนนั่งเล่น โซนวางเตียงนอน walk-in closet และห้องน้ำที่ดีไซน์มาเป็นแบบ his and her มาพร้อมกับอ่างอาบน้ำในตัวเลยครับ ส่วนอีก สอง ห้องนอนก็วาง layout มาดีมากๆเลยครับ จนสามารถคิดว่าทั้ง สอง ห้องเนี่ยเป็น master bedroom ของบ้านยังได้เลย จริงๆ แล้วโครงการนี้เขามีบ้านตั้งแต่ระดับราคา ยี่สิบห้า ล้านไปจนถึง แปดสิบ ล้านเลยครับ ในราคานี้คุณจะได้อยู่บนทำเลที่หายากมากๆแล้วครับ เพราะตัวโครงการอยู่ติดกับถนนบรมราชชนนี เพียง สิบ นาทีก็สามารถขึ้นทางด่วนเชื่อมต่อเข้าพื้นที่ ซี บี ดี ของกรุงเทพได้เลยครับ นอกจากนี้ยังตั้งอยู่ใกล้กับสถานศึกษาชั้นนำ แหล่งช้อปปิ้งและ community รวมถึงโรงพยาบาลชั้นนำครับ นอกจากนี้คุณจะได้อยู่โครงการที่เขาเอาสายไฟฟ้าลงใต้ดินทั้งโครงการเลยครับ และมีส่วนกลางขนาดใหญ่กว่า เจ็ด ไร่ บอกเลยว่าโดยทั่วไปแล้วเนี่ยไม่มีใครกล้าให้ใหญ่ขนาดนี้นะครับ ทั้งหมดนี้คือสิ่งที่คุณจะได้จากโครงการ The Grand ปิ่นเกล้าครับ